สวัสดีครับบรรยากาศยามเย็นๆฮะ น้าเล็กก็พาเดินออกกำลังกาย เลาะชมไม้ในสวน เนี่ย บรรยากาศ ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยถือว่า มีไม้ให้ชมที่หลากหลาย แต่ตรงนี้น้าเล็กได้กลิ่นของ นมแมว นะกลิ่นหอมเหมือนนมแมว นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ต้นนมแมวที่เห็นอยู่ตรงนี้มันมีดอกหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูฮะ นี่ฮะ บรรยากาศของสวนก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้ริมทางเดินวิ่ง มาตรงนี้ได้กลิ่นของ ดอกนมแมวนะนี่ฮะต้นของเขาก็เป็นแบบนี้ ใบมีลักษณะ แบบนี้โอ้มีดอกด้วยเนี่ยนี่นี่นี่แต่ว่าตัวนี้ ยังตุมๆอยู่นะนี่ฮะดอกตูม นะก็จะเป็นไม้เถาเลื้อยเนี่ยเป็นไม้เถาเลื้อยนะเกาะตามต้นไม้ใหญ่ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเป็นเถาเลื้อยขึ้นไป อันนี้ เป็นต้นตะแบกนะเขาก็จะ คลุมขึ้นไปคลุมต้นตะแบกอยู่ข้างบนนู่น นู่นฮะมีมองเห็นดอกอยู่ นะ ก็จะผสมปนเปไปกับ ต้นตะแบกเลยบางทีก็ดูใบไม่ออกเนี่ยนี่ฮะนี่นี่นี่ นี่ฮะ นี่ฮะมีดอกฮะนี่ อ่า แล้วเราได้กลิ่นนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้าเล็กดูว่ามีดอกที่บานหรือเปล่า อืมเนี่ยอ๋อนี่นี่ฮะ เนี่ยเขาบานเขาจะไม่ได้บานแย้มออกอะไรมากมายนะ เนี่ย มีกลีบสามกลีบข้างนอกนะ แล้วก็สามกลีบข้างใน ดอกคล้ายๆดอกลำดวนนะ แต่ว่าเขาจะไม่ ไม่ได้บานแบบเหมือนดอกลำดวนเลยนะเขาบานแย้มๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวนะเล็กเด็ดมาให้ดูนี่ ลักษณะแบบนี้ กลิ่นหอมมากนะ หลายคนอยากได้ไปปลูกนะเพราะเดี๋ยวนี้ ต้นนมแมวเนี่ยเริ่มหายากแล้วนะ เนี่ย ต้นนี้ถือว่าเป็นต้น ต้นแม่ของมันนะ เขาจะตัดให้เป็นพุ่มนะไม่ได้ตัดให้ไม่ได้ปล่อยให้มันเลื้อยไปแบบนั้นเนี่ยตัดให้เป็นพุ่ม ก็สามารถที่จะ อยู่ผสมกลมกลืนกับไม้ต้นอื่นได้อันนี้เป็นต้นแก้วนะ เนี่ยล้วนแต่เป็นไม้หอมทั้งนั้นเลย มาอยู่ด้วยกันอ่ะนี่ฮะ นี่มาดูดอกเขาบางทีเราดูข้างบนไม่ค่อยเห็นหรอก นะต้องมาช้อนดูข้างล่างนี่นี่ฮะ นี่ดอกเขา เนี่ยดอกหอมมากอ่ะน้าเล็กขอยัดเด็ดนะเนี่ย นี่ฮะ หลายคนจะได้รู้จักกันนะ นี่ ดอกนมแมว ผลของเขาก็เป็นพวงนะเป็นพวง ก็สามารถที่จะ ทานได้เหมือนกัน นะ ลูกสุกลูกเล็กๆเท่าประมาณนิ้วมือเนี่ยเนี่ยนิ้วก้อยนิ้ว นิ้วมือนิ้วชี้ลูกกลมๆนะเป็นพวง สามารถทานได้นะ หวานอร่อยเหมือนกันนะ ก็วันนี้ได้พามารู้จักกับ ต้นนมแมวนะ นี่ที่นี่ดูฮะนี่มันเกิด เป็น ลำต้นแบบนี้แล้วก็เป็นเถาแต่ที่นี่เราตัด ก็เลยเป็นพุ่มเฉยๆเนี่ยนี่ถ้ามาดูแบบ เห็นไหมฮะ เนี่ยถ้ามาดูที่ต้นที่เราไม่ได้ตัดปล่อยให้มันเลื้อยไปมันก็จะขึ้นไปเลื้อยบน ต้นตะแบกนะประมาณนั้น อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็พามาชมกับ อ่า ดอกของมามาชมดอกของนมแมวมาชมต้นนมแมวนะหลายคนจะได้รู้จักกัน และกลิ่นหอมเหมือนนมแมวด้วยนะ เนี่ย อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ